อาณาปานสติละได้เสียซึ่งความฟุ้งซ่านพิขุทั้งหลายทำสามประการนี้สามประการอย่างไรเล่าคือ 1. ความเป็นผู้ว่ายาก 2. ความเป็นผู้มีมิจชั่ว 3. ความฟุ้งซ่านแห่งจิตพิขุทั้งหลายนี้แลทำสามประการพิขุทั้งหลาย ทำสามประการอันภิกขุพึงทำให้เจริญเพื่อละทำสามประการเหล่านี้สามประการอย่างไรเล่าคือหนึ่งความเป็นผู้ว่าง่ายอันภิกขุพึงให้เจริญเพื่อละความเป็นผู้ว่ายาก 2. ความเป็นผู้มีมิตรด,ดีอันภิกขุพึงให้เจริญเพื่อละความเป็นผู้มีมิตรชั่ว สาอาณาปานาสติอันภิกขุพึงให้เจริญเพื่อละความฟุ้งซ่านแห่งจิตภิกขุทั้งหลายนี้แลทำสามประการอันภิกขุพึงทำให้เจริญเพื่อละทำสามประการเหล่านั้น